ครับ สำหรับวันนี้ก็กำลังเตรียมโตกับอ้ายชายนะครับ กำลังสิพากันไปใส่เบ็ดนะครับ เบ็ดปลานะครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็คือเหยื่อจิ้งหรีดนะครับเนาะ ก็เป็นวันที่ 21 นะครับ กันยายน พ.ศ. 2566 นะครับ กำลังสิเตรียมออกเดินทาง ตะเว็นก็กำลังใกล้ค่อยค่ำแล้วล่ะครับ นี่ก็ไปกับเรืออีกเช่นเคยนะครับ ขี่เรือใส่เหมือนเดิมนะครับ กับหมายเดิมหมายเก่านะครับเนาะ ห้วยข้าวสารที่เดิมนะครับ หัวนาใกล้บ้าน พอดีห้วยตัวนี้ก็ติดกับนาผมนะ แหล่งหม่องทำมาหากินของผมเลยล่ะ แต่ว่าที่เดิมมื้อนี้ก็น้ำบกหลายเนาะ ห้วยก็ได้ลดลงหลายนะครับ เป็นเมตรกว่าๆ เพิ่นลด แต่อ้ายชายมันก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
หมายที่จะใส่กับเป็นฮ่องนี่แล้วเด้อครับ ฮ่องลอกใหม่ครับ ตะกี้เขาเจ้าใส่แต่มันแล้ว ในห้วยเลยบ่ได้ใส่ เลยมาลองใส่ในฮ่องดีกว่าครับ นี่ครับ นะครับ สำหรับการใส่ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับ เหยื่อจิ้งหรีด โอ้ย เหอะคือหลายแต่เนาะ เนาะ เบิ่งเหอะแต่ละครับ มาลองเบิ่งครับ สิเป็นแนวใด โอ้ สายเบ็ดเผือกผู้ใดนั่น ครับ อีกหลังหนึ่ง อยู่ฝั่งนั้นหลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง เอาใส่ดีน้อง พี่น้องเนาะ โอ้ ขี้ฟ้าฝั่งไหนก็งามแท้เนาะพี่น้อง เออ นี่ยังมันคือ เสร็จอีกแล้วหนึ่งหลัง ไปต่อครับ ไปต่อ เอานี่บ่หลังหนึ่ง โอ้ หญ้าหลายครับพี่น้อง เอาจักหลัง ได้เวลาออกยามเบ็ดเนาะครับเนาะ ถ้าลุ้นครับว่าสิหมานหรือบ่หมานคืนนี้ หนทางใส่กบ กำลังไปหายามเบ็ดครับ ออกยามเบ็ดตอนกลางคืน พามาเบิ่งกบถืกเบ็ดพี่น้อง นั่น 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 กบครับ กบ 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 ตัวสวย ตัวสวย ครับ ตัวสวยๆ เลย ร่อนดีครับพี่น้องเอ้ย รอลุ้น รอลุ้น ละเบ็ด หลังนี้เป็นจั่งใด คือของหญ้า
เอ้ย หลุดไปจ้อย ปลาอิหยังเนาะกินเนาะ ถืกอยู่แต่หลุด ไปต่อ ถ่ายเหยื่อเสร็จไปต่อ คุ้มค่าเหยื่อจิ้งหรีดบ่เนาะนี่เนาะ หลังนี้ยังดิ้นอยู่พี่น้อง เด้อ เออ ยังคือเก่า เออ อันนี้ก็หลุด โอ้ เหยื่อจิ้งหรีด โอ้โห จิ้งหรีดอยู่พี้ไหม ถืกปลาสวบ ดากหลุดไปเลย ถืกปลาได้นี่ เปลี่ยนเหยื่อกันครับ ไปต่อหลังใหม่ หลังนี้เป็นไง ตอนดีสุดพี่น้องเนาะ เหยื่อจิ้งหรีดผ่านบ่เนี่ย ปลาน้อยกินก่อน ร่อน หลังนี้อีกหลังหนึ่ง หลังนี้เป็นไง เนี่ย ร่อนอีกละ <laughs> จะมีแต่ร่อนนี่บ่ มีแต่หมากหอยกิน หอยคือหลายครับ หอยเพียบเลย หลังนี้โดนพี่น้อง หลังนี้โดน ปลาหยังเนาะ มาดู นะครับ น้ำขุ่นเลย โดนแล้ว โดนแล้ว เดี๋ยวนะครับ โอ้ย ของ โอ้ย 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 ปลาดุก ปลาดุก เหยื่อจิ้งหรีดปลาดุกกิน โอ้ย ตัวงามเลยพี่น้อง ตัวงามเลยไหม นี่ได้การอยู่ตัวละ นี่ครับ ตัวที่สวย ผลงานเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ เป็นจั่งใด เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ <coughs> ส่วนมากคันบ่มีปลาน้อยนี่ก็ ปลาใหญ่เพิ่นก็สิกินดีอยู่เด้เนาะ เหยื่อจิ้งหรีดนี่ปลาน้อยเพิ่นจะกินไวแหน่จักหน่อย เสียงปลาค่อก็สวัสดีเด้ ยามเบ็ดย้อนหลัง <laughs> ก็หลงคือกันเนาะ อุ๊ย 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 อาตมาก็หลงเบ็ด นี่อะไร อันนี้เป็นไง โดนไหม แนมมาไกลๆ ว่ามันถืกปลา ที่ไหนได้ ไม่ถูก ใส่เลย ผมก็ได้ <laughs> มันมีใส่ปะเนาะ เดี๋ยวขอไปเบิ่งนะ <laughs> เบิ่งสภาพเบ็ดผม เบ็ดหักนะ โอ้ ถ้าเสียดายเลยเนาะ เบ็ดหักเลยไหม ลองดู
บิดลงเลยอะ มึงเนาะ เบ็ดผมใช้งานบ่ได้เลย
ขนาดเบ็ดเก่า แต่เสียดาย หลังนี้พลาด หลุดจ้ะ โอ้ย นี่ก็หลุด แม่นบ่ บ่ดิ้น จิ้งหรีดจนขึ้นสายมึงนะครับ หลุดได้ครับเนี่ย จิ้งหรีดขึ้นสายเลยมึงดู ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อครับ ยังไหมต่อครับ เบ็ดกะใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เห็นปลาจักโตแล้วนี่เนาะ ปลาตื่น ตึดแล้ว แต่หล่อน สวบอยู่ครับ สวบบ่ติด บ่หมานเลย หล่อน หล่อนดีคัก แต่ว่าเหยื่อจิ้งหรีดเนี่ย คันดูยาม มันยามนี่ก็สิพอได้อยู่เด้เนาะครับเนาะ แต่ว่าปลาน้อยมันกินไวนะ แต่เราต้องหมั่นยาม ขอถ่ายเหยื่อครับ ไปต่อหลังใหม่ ไปหลังใหม่ อยู่เบิดแล้วบ่ ใส่เองก็ลงเอง คนก็ได้ นี่ ขอเปลี่ยนเหยื่อครับ หล่อนอีกแล้ว
กะผลสรุปปลาคืนนี้เนาะครับเนาะ ก็คือนี่นะครับ ปลาดุกตัวเดียว กับตัวแม่งามอยู่ ไข่ดอก พอได้ลาบมื้ออื่น
ก็เสียดายหลังหนึ่งมันก็หลุดหลายอยู่เนาะ เสียดายหลังหนึ่งมันอันนั้น หลุด มันหลุดเบ็ดหัก หลุดบ่ได้ แล้วก็หลุดหลายหลังอยู่ แต่ว่าก็หล่อนปลาน้อยซะส่วนมากเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า มื้อใหม่เราจะมาลุ้นกันใหม่ ขอกลับก่อนครับ ว่าสิมายามเบ็ด น้ำท่วมเบ็ดครับ เมื่อคืนพายุเข้ามาอย่างหนัก น้ำท่วมเบ็ดผมบาดเอาละ เบ็ดหลาย เลยบ่ได้ยาม บ่ได้กู้เบ็ดจ้อย ขี่เรือเลาะซื่อๆครับ มึงดู น้ำท่วมเบ็ด หาเบ็ดบ่พ้อ ปลารอบเช้าบ่ได้แล้วครับมื้อนี้ น้ำท่วม แต่อยากหัว น้ำลงกันแท้ เจ้าของนาเพิ่นก็มาเอาตงเอาตอนมาใส่แล้วครับ ข้าวเพิ่นก็งามครับ ตงเพิ่น สรุปมาบ่ได้เบ็ด น้ำท่วม น้ำบกพุ้นล่ะครับ สิได้มายามใหม่ สิมากู้ บกง่ายบ่บ่ ใส่ไส้น้อยไว้นำพร้อมเด้อ ใส่แนวใดบุ น่าจะใส่ปลาเข็งน้อย สรุปมื้อนี้ก็บ่ได้ปลาครับ รอบเช้า ได้ปลาดุกน้อย ปลาดุกตัวเดียวเมื่อคืน
ได้ก็ตกมารอบเช้าฝนพายุมาแบบหนัก จนบักเห็บตกแล้วเมื่อคืนครับ ต้นไม้ก็โค่นไปหลายต้น ฝนแฮงคักเมื่อคืน น้ำเมื่อคืนแบบเฉียบพลันเลย เบ็ดก็บ่ได้ พี่น้องเอ้ย ตาหน่าย เด้อ สภาพหญ้าเซเลย หลักอันนี้ หลักน้ำนี่จนล้ม ลมแฮงคักเมื่อคืน จนย้าน นอนในบ้านก็ได้ สรุปมื้อนี้ได้ปลาตัวเดียว หายามแนวใหม่พี่น้อง พ่อบอกให้มายามตรง โอ้ คันแท้ เอาบ่อยู่เลย <coughs> โอ้ย สภาพคันนาเมื่อคืน เบิ่งติล่ะครับ ขาด <laughs> อยู่ไหวบ่น้อนี่ น้ำแฮงหลาย เมื่อคืนก็ได้ ฝนมาหนักเลย สิบ่พังซะบ่ นะครับ โดนฝนถล่มเมื่อคืน หาดินสิขุดเสริมก็บ่อยู่ดอก มัน คันมันได้เป็นดินใหม่ เฮาปั้นก็บ่ค่อยอยากอยู่ เขาอยู่นาจนเซ พอว่าใส่ได้ใส่เนาะ ตรง โอ้ย กะปูน้อย พี่น้องเอ้ย กะปูน้อยหลาย เอาใส่เหยื่อกะปู โอ้ พอดี เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่กะปู เบ็ดผมมาเสียกจมบ่ได้ติเลย ขอเบ็ดนำพี่ชายมาใส่หั่นนะ มื้อแลง มื้อแลง เอามื้อแลงกันบัดนี้ละ เดี๋ยวผมไปหาใส่ใหม่ กะปูลง เสียบถิ่มเล่นๆ ไว้จักสี่ห้าหลัง โอ้ย สภาพ น้องเอ้ย ลมแฮงส่ำใดดอก แนมเห็นบ่ไกลๆ ต้นไม้ ต้นไม้ล้มด้วยนะ สองต้นนะ ต้นไม้โค่น ก็แท้สิขาดแล้วได้พ่อใหญ่ เฮ้ย นะ น้ำเต็มให้นะ อันไหนก็ได้ ต้นไม้โค่นเบิดเลยครับ เจอพายุถล่มหนักเมื่อคืน โอ้ย นี่ก็ลงคือกัน เป็นกกสะแบงเนาะ
ใช่ว่าตรงอยู่ไส อ้ายบอกเพิ่น เพิ่นบอกให้มายามตรง กอไผ่ ง่าไผ่ตัวนี้หักลงนะ เพิ่นจะมาเหลาเบ็ดอยู่ พอดีแล้วมันหักรถ เข้านาแล้ว ปลาซิว ปลาซิว นี่ที่อ้ายมาใส่ตรงเลย นี่เพิ่นปล่อยเพิ่นมายามตรงตัวนี้ น้ำสิจูแล้ว แล่นกลับพุ้นแหล้วนะ มีแต่กะปู <laughs> น้ำมันสูงโพดพี่น้อง น้ำมันจากห้วยมันหนุนขึ้นสูงแฮง ปลาก็เลยแล่นกลับ บ่มีปลา ออกไปทางโคนเหง้าเลย อันนี้เป็นไม้ไผ่แม่เพิ่นมาปลูกหลังบ้านนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยัง แต่บ่มีหนามนะครับ คล้ายไม้ไผ่ไร่ แต่กินหน่อแซ่บนะครับ นี่หน่อก็มี เจอพายุถล่มมาเมื่อคืน หลุดไปทางเหง้า ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามในคลิปหน้านะครับเด้อ ว่าสิมีอิหยังมาให้ดูอีก ขอบคุณ